เริ่มต้นครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ นี่คือคำพยากรณ์ครับเหมือนเดิมครับ เราใช้ไพ่พระราหูครับ เริ่มต้นที่เรื่องการงานครับ การค้าการขายการเจรจาค่อนข้างดีครับ happy ดีมีความสุขลงตัว พูดคุยในเรื่องของการค้าขาย หรือว่าคุยธุรกิจนั้นจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับ เรื่องของการเรียนไม่น่ากังวลเลยครับ ทุกอย่างผ่านไปได้ดีครับ เรื่องของการเงินครับ คุณได้ไพ่ขุนพลครับ เป็นดวงที่มีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ มีรับมาจ่ายไปนะครับ แล้วก็เป็นดวงที่มีโอกาสที่จะเดินทางไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางไกลมีค่าใช้จ่ายนะครับ รวมถึงครับเป็นดวงที่มีเกณฑ์ซื้อรถใหม่ด้วยนะครับ เรื่องความรักครับ คนโสดจะได้คนที่ดีเข้ามาในชีวิตครับ คนโสดย้ำนะฮะจะได้คนที่ดีเข้ามาในชีวิตครับ คนมีคู่จะมีการดูแลอุปถัมภ์กันเกิดขึ้นครับไพ่นี่คือไพ่กระดุมพระนะครับ ในเรื่องของการเงินของความรักนะฮะได้ไพ่การเงินแสดงว่าความรัก มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพครับ ระวังเรื่องของช่องท้องกรดไหลย้อนนะครับโรคกระเพาะนะฮะ สุขภาพต้องระวังนะครับ เรื่องของโชคลาภครับ ก็มีเกณฑ์เหมือนกันครับ เลขนำโชคคือ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดสอง ครับ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดสอง คือเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ครับ เสริมดวงหน่อยครับวันอาทิตย์ครับ ให้ไปทำบุญในวันเกิดตัวเองครับ ตักบาตรก็ได้ ถวายสังฆทานก็ได้นะครับ ในวันอาทิตย์ครับ ก็จะเป็นอานิสงส์เสริมสิริมงคลเสริมดวงให้กับคนวันอาทิตย์นั้น ดวงดีโชคดี ภาพรวมดวงใน สอง สัปดาห์นี้ครับของคนวันอาทิตย์ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดี ไม่น่ากังวลใจครับ ก็ขอให้คนวันอาทิตย์นั้น ดวงดีโชคดีครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ คนวันจันทร์นั้นการงานได้รุกขาฮะถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดี happy มีความสุขทำอะไรก็สำเร็จนะครับ ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดีครับ ธุรกิจการค้าการขายจะดำเนินไปและได้รับผลดี ดังนั้นเลยคนวันจันทร์ในสองสัปดาห์นี้การงานของท่านกำลังดี การเรียนไปได้สวยครับ เรื่องของการเงินครับได้โอ้โหไพ่ที่ดีมากๆครับคือโภคาครับ การเงินของท่านจะได้รับทรัพย์ มีความสุข เป็นดวงการขึ้นบ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่ใครที่รอในเรื่องของสินเชื่อการซื้อซื้อบ้านกู้ยืมหยิบยืมทำไฟแนนซ์ข่าวดีครับ เป็นดวงซื้อบ้านซื้อรถใหม่นะครับ การเงินดีครับ ความรักคนโสดนี่มีเสน่ห์มากนะครับ คนมีคู่ความรักหวานชื่นลื่นลมดูแลกันดีครับ เรื่องของสุขภาพครับ ไม่น่ากังวลใจครับ โรคภัยไข้เจ็บไม่น่าเป็นกังวลครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ และเรื่องของสุขภาพครับ แข็งแรงดี เพราะฉะนั้นครับ คนที่เกิดวันจันทร์ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนี้ เริ่มต้นเดือนด้วยความสุขความสำเร็จความสมหวังนะครับ เลขนำโชคคือ สอง เก้า แปดเจ็ดศูนย์ ครับ สองเก้าแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ให้ไปขอพร ไหว้พระนะครับ พระประธานก็ได้นะครับ แล้วก็ไปชำระหนี้สงฆ์ก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับคนวันจันทร์นั้น ดวงดี โชคดี แฮปปี้ มีความสุขครับ